สวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่หั
สวัสดีค่ะ
บ
น่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาติดตามแม่หน่อยฝันดีฝันแม่นเนาะครับ FC งวดที่ผ่านมา41เนาะแม่หน่อยโอ้ยผิดพลาดแฮงอันฝัน
บ่ ไก่เสียเกี่ยงว่าจ้ะ
มันก็ใกล้อยู่แล้วครับเพราะว่า ตามที่บ่าวแอมเราทงมานี่ แม่หน่อยฝันเห็นเด็กน้อย4คน
แม่น
แล้วก็เอาไปเลี้ยงผู้หนึงว่าซั่น แต่เด็กน้อยมันก็4คนเอาออกผู้หนึงมันก็เป็น1441อยู่แล้ว แต่บ่าวแอมเราทงไปแปลว่า31พุ่นติล่ะครับ
แม่น
เนาะเอาบ่เป็นเนาะครับแม่หน่อย
เอาบ่เป็นถ้าสมมุติว่าเอาเป็นสิถือเด้อาจารย์
เอาเป็นสิถูกอยู่ผัดไปเห็นเลขอยู่ในก้นเด็กน้อยพุ่นที่บาทนี่
แม่น <laughs>
เนาะครับ FC
แม่น
FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ฝันแม่นแต่หันเฮาแปลบ่เป็นซื่อๆผู้ชายสองคน
แม่น แม่น
หญิงสองคนมันก็ร่วมกันเป็น4แล้วก็เอาหนีไปเลี้ยงอีกผู้หนึง
เป็นสี่ แม่นได้สามเหมือน
เหลือ3ก็ใส่ 31มันออก41เฮาบ่ได้เอาตัว4มาใส่เนาะ
<laughs> ได้สาม แม่น
ครับเอางวดนี้แม่ไรวันที่16นี่มาตามนี่ครับ เป็นแนวไหนครับ คือคักแท้ฝันดีครับครับ
ฝันว่าอันเมื่อคืนนี่ โตเตอร์
ครับ
ฝันว่างูเกี่ยวอีก
งูเกี่ยวอีก
แม่น
ครับ
งูอีไม่ทางไหนสามตัวสี่ตัวเกี่ยวหมุนเท่าไหร่ก็บ่ออกไปที่ไหนก็บ่ออก
สามตัวหรือสี่ตัว
สามตัว
งูสามตัว
แม่น
ครับ
ตัวไหนก็บ่ออกเอาดึงเท่าไหร่ก็บ่ออกทออัน
เอา
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งที่ ประมาณ นี่ละกงยงนี่ละนี่
ตำกูบอกโยม
บ่กกนี่กกนี่
ผู้บกคาม
บ่นี่นี่ปลายมันนี่
โอ้
นี่ละนี่
ปลายมันจะทำนี่บ่
เพิ่งมันเส้นไม้เฮานี่ละ
อ๋อนี่อันทำนี่โปรตีนนี่
บ่เออซ้ำนี่เนี่ยซ้ำกวดซ้ำกวดนี่ละ
นี่ทำขวดนี่เอามาขวดนะขวด ไม่ FC เบิ่งนะ
ซ้ำกวดนี่ละ
กวดน้ำเนาะค่ะเนาะ
แม่นซ้ำกวดน้ำนี่ละ
นี่ ทำขวดน้ำอันนี้
แม่น
ครับ
สามตัว
งูสามตัว
แม่น
งูหยังล่ะครับแม่หน่อย
ตัวหนึ่งงู ตัวหนึ่งงูจงอาง
จงอาง
แม่น
ว้าย
ตัวหนึ่งงูเหลือม
งูเหลือม
แม่น
ครับ
ตัวหนึ่งงูสิง
งูสิง
แม่น
งูจงอางงูเหลือมงูสิง
แม่น
เอาครับ FC หลายชนิด
ตายแล้วบาด ดึงเท่าไรก็บอกไปเท่าไรก็บอก
มันเกี่ยวกันเลยบ่ครับ
เกี่ยวกันเนอะ
ครับ
เกี่ยวกันเลยบัดเอาดึงเท่าไรก็บอกไปเท่าไรก็บอกเกี่ยวกันอยู่จังซั่น
ครับ
เป็นจังไดกูสิดึงออกเนี่ยนี่มาซั่น มาซอยแหน่ซอยแหน่ไปเท่าไรบอกไปเท่าไรบอกดึงเท่าไรก็บอกบาด
ครับ
เป็นจังไดเนาะกูยังสิดึงออกว่าซั่น โตเด้อบาด
ครับ
เอามีดมา ดึงก็บ่ออกมาอีกไป
มีดมาเฮ็ดหยังล่ะครับแม่หน่อย
สิมันปาดมันออกเนี่ย
สิมาปาดงูออก
แม่น
ครับ
ใส่ขอนตะปูเนี่ยมันปาดเอาแพ้ก็บ่ออกบาดนี่
บ่ออกอีกว่ามันเป็นอิหยังเด้อมันคือแน่นแท้
บ่ออกอีก จักจังได๋บ่ออกอีก
มันคือแน่นแท้โอ้ย
จัก เฮ็ดจังไดก็บ่ออกบาด
แนวใด แม่หน่อยนี่ สไตล์ของเราเนี่ยเนาะครับ FC
แม่นจังไดก็บ่ออก
ครับ
เฮ็ดจังไดก็บ่ออก บาดนี่นอนไปนอนมาจังได๋ ห่วยจังได๋จังสิออกแต่โทษจะเป็น ปวดท้ายปวดขี้บัดนี้
แน่ปวดฉี่อีก
ปวดขี้บัด
ครับผม
มึงเฮ็ดกูจังได๋บ่ออกบัดนี้
ในความฝันนั่นน่ะ
ในความฝันน่ะ
ครับผม
ไปปวดขี้ได้ มาประมาณทอบซ้ำขวดนี่แหละเว้ย
อิหยังอะซ้ำขวดครับ
ขอนเนี่ยมันโปะออกหมด
โอ้ออกบ่ละบาด
ออกบาด
ออกแล้วก็ใครอยู่แน่ออกตัวหนึ่ง
ออกตัวหนึ่งบาด ออกตัวหนึ่งปะอีกสองบาดนี่
อีกสองบ่ออก
บ่ออก
ห่วยครับ
เอาเลยเด้บาดต้องเขียนกูจังไดยังบ่ออก
ออกแล้วบาด
กูตายบ่ว่าซั่น
งูสามตัวออกหนึ่งครับเอา
ออกหนึ่งเดือสองบาด
เหลือสองครับ
จังไดก็บ่ออกเอาจังไดจังสิเอาออกเลยจังได
เอาเว้ามันสุดเลยครับ
งูสามตัว ออกหนึ่ง เหลือสอง
อืม ก็สิเป็น312แล้วครับ งูแต่งูน้ำเก่าบ่ได้น้ำหยัง
ไปจะได้ก็บ่ออกบาดเฮ็ดจังไดก็สิบ่ออก
ครับ
ได้ ไปอาบน้ำแล้วบัดนี้
อาบน้ำอีก
อาบน้ำอีก จังไดยังลอยลายลอยลายมาอีกบัดนี้
อิหยังรวยๆหลายครับมาอีกบาดนี้
มันก็ลอยลายหนีตัวมันอ่ะไปถือน้ำแล้ว
โอ้ครับผมมันหนี
มันหนี
อืม
มันหนีบาดนี้
หนีจักตัวเหรอครับหนีเบิดตัวนี้ จักตัว
หนีเบิดบาด
หนีเบิดเลย
หนีเบิดเถอะ บาดนี้ก็มาก็มีคือเก่าบ่
โอ้ย
ยังคือเก่าอยู่บัดนี้
อิหยังอีกบาดนี้แม่หน่อย
บ่หนีเลยบัด
อิหยังกะครับบ่หนีบาด
งูแล้วบ่หนีอีกบัด
มาแต่ไสอีกครับบาด
จักบ่จักคือกัน
โอ้ยครับ
จังไดมึงเฮ็ดกูเขามึงจะเอาเขากูอีกบ่เนี่ยนี่
อืม
เจ้าของว่า
เอาฟังให้มันจบเนาะครับ FC ก็ฝันแม่นได้แม่หน่อย
จังไดจังบ่ดีจักเทื่อมึงเฮ็ดกูจังไดเนี่ยนี่ว่าซั่นตัว
ครับ สิเอาจังไดดีบ่
กูจะเอาจังไดดีว่าซั่นเจ้าของว่า
ครับ เอาตัวเลขเลยครับแม่หน่อยตัวเลขเลยครับ
บาดนี้ก็เลยไปเบิ่งอันอยู่ท้องมันนั่น
ท้องงูนี่
แม่น
งูเหลือมงูจงอางงูสิงท้องงูตัวไหนครับระหว่างสามตัวนี่
แม่น งูงูเหลือมนี่ล่ะ
งูเหลือมท้องงูเหลือมครับ
แม่นแม่น จังไดยังก็เขียน7 7 6 764
7 7 6 4
แม่น
เอา สีแดงจึงคืงอยู่บ่ล่ะครับ
สีแดงคือด้วย
764เอาครับสองตัวล่ะครับ
บาดนี้ไปโทษเด้อ
ครับ
ไปเบิ่งอยู่ข่อยมันสองเส้นที่มา
เอา เออ
ไปเบิ่งอยู่ข่อยงู
ครับ
มันบ่หนีโคตรตกขวางนี่
ครับ
จังไดจัง หมุนหมุนเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวอยู่
ครับ
82
82ครับ
แม่นอีกสองตัว82
เอา 82เลยครับผมเอ้ยสุดยอดเลยครับ
แม่น 82
8228กลับกันนำจังหน่อยเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
เป็นเลข3ตัวกับ2ตัว
แม่น
ครับคันถาเป็นแปรเอากับงูก็ให้ FC ตีเอาเนาะครับเนาะ
แม่น
คันถาเป็นบาวแอมมาตรงนี้แปลให้ครับงู3ตัว ครับ ออกไป1เหลือ2ก็ใส่312เลยครับ
แม่น
หรือว่า912ก็ได้เนาะครับเนาะงูน้ำเก้า
แม่น แม่น
งูน้ำเก้าหรือน้ำเจ็ดต้องมี3ดาวครับ
น้ำเจ็ด
น้ำเจ็ด เอาให้ FC เพิ่นแปลเอาครับ FC นะครับเนาะแปลซอยบาวแอมเราทงน้ำครับงวดวันที่16สิงหาคมพศ2567ครับเอาครับแม่หน่อยตัวเลข เขียนวันที่ลงวันที่16สิงหาคมพศ2567ให้แม่หน่อยเพิ่นถือไว้แคปหน้าจอครับจังไดอีกครับแม่หน่อยบัดนี้
เบิดล่ะ
เบิดแล้ว
แม่น
โอ้
เท่านี้ล่ะ
ตอนนี้
แม่น
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่หน่อยกับท่านผู้ชม เห็นตัวเลข764แล้วก็82ค่ะท่านผู้ชม ตีเป็นเลขกับ312 312เนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่หน่อย ประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่นอกค่ะท่านผู้ชมทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ